สบายดีพี่น้องก่อนจะเข้ามาเบิ่งคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป้บา่าผู้ไทยแนเดอ้อตอนนี้ก็กินมาเองสบายดีสวัสดีพี่น้องเมื่อนี้มาพบมาพอก,กับเป้บา้าวผู้ไทยคือก่าวเดอ้อตอนนี้ก็สี่ไปเบิ่งเล็กน้อยคขากินมาทันทีอยู่คุณเนาะที่ตามไปตาลังรับ ตำลังคารเดอร์ธรรมศาสตร์ดีดียำแหลงพี่น้องเดี <c oughs> ย๋ยวพ่อไม่เห็นแม่สีเจ้าคอทำข้าวก้อนเดี๋ยวพ่อไม่เห็นคอแล้วแม่ พอแล้วหมไแ้อนะันทีพ่าไม่ผมไปบอกอยู่บนบนยัได้ยงินนี่ก็คือโกกมาอินทีเนาะอดละโอ้ยว่ากายานจเขาได้ยินไปยี่ห้องเองม่วเอ้ขอในมันทีเออเพิ่นเ้ออ่ะอม่ จะจาะว่าซาว่าคอยพูดคอยว่าบักดังเนะ <c oughs> นี่ก็ค่ะโกมันทีโอ้ตกทุกกันนะโกมันทีเนาะตอนนี้สิเพิ่นกำลังต่อยมันทีอยู่เด้อ <c oughs> ต่อยทุ่กก <c oughs> <c oughs> งกันนะเนี่ยตกกี่ต๊ะ <c oughs> อตอนนี้ก็ไม่นอะนทีกันนะโ,โห,โหไปจ,ไปไไปจ,จังมากดกะต่อยมั้ยจับมันจ๋อเต้เต้ไม่ใะต่อยเออไปได้ป้าแลละเอาประมาณ45แล้วก็ยา

ไปามาเด้อพี่ต้องกินมาอินทีตอนนี้กินมาอินทีอยู่เด้อชอบอ้อนทำไมกินหมดเล่ขาเพื่องอะไรจ้ะแกเป็นป่ะแกมีเป็นแกข้างใน,นาโอ้ยในได้แมนเด็กน,น้อย <c oughs> ม,ามาเด้อมาเด้อ <c oughs> กินลายหมาด้วยที่เด้วยยันดีนะลงไปกอดผู้บ่าวแถวตรงหนาเข้ามาแต่ผู้มาเป็นที่ไม่ได้ละลงไปเกลืเข้าจะตายอ่ะแม่ข้อครับงอควายแล้มาพาเข้าจิก่อน วิธีกินมาทันทีครัไม่ต้องถับไม่ต้องผ่าเนาะบิดเอาก็ได้มันแตะได้เอ๊ะเมันเบิ้งสิแกให้เบิ้งมือพี่นพออ๋อเฮียบ้านนีะอ๋ไอไปเฮียบัานหน่ะเนียแก่งงานครับ มาเมนที่มันนี่บ้างไอ้จีจะปลาโลกบแม่ค้าเสืปลาดูไหมอย่งไม่ได้นะต้องกางเลยป่ะแช่กินลากรเมาแลมึงก็โลไปเลยแหะ แต่มันจริงๆไม่เป็นบามันไงนะก็แจ่สวัสดีพี่น้องตอนนี้ก็สิไปถามน้องๆเพื่อนว่าส่วนกินมันทีกินแบบไดนนะไปเบิ่งกันเลยสวัสดีกินมันทีบ่เอฟเลอร์เนี่ย อ้ายอีคอยทำกันมีตอบขี้คุยดีน้องคนหนึ่งก็ได้กินมาทีเบิ้งแม่กินไปเลยครับบูบาสนใจกินเนื้อบ้างเด้อโอ้ยอยู่ชอบใจโอ้ผู้นี้ผ่านเนาะ อันนี้ก้าไปสิบโซนผู oh ้ที่ซองเนาะสบายดีสเอ็ดเพลอยู่นี่นะนั่งกินไปเองที่นั่งกินไปเองที่กินเท่าไงดูกินเล้อมันยังเรือผู้บ่าสนใจเออไปนั่นบ่ะผู้บ่าสนใจลายเนาะบ้านี้เนาะกินนะกว่าเอออืม กาซีวนวานงค้นนมนเนาะแซบนะเมื่อกาอยู่ให้อยู่หนาน้องเพื่อนเอามาทีมากินกัแดแซบบรรยากาศก็ดีดีลมพัดก็เข้ากะแบบว่าลมพัด ตอนนี้ก็เฮากินมาอินทีเป็นที่อห่อเลยเนาะกะสิบมาปิดคลิปตอนนี้เลยขอให้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์